สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Teacher ต้าค่ะ
Teacher นิวค่ะ
วันนี้เราสองคนนะคะ ก็จะพาเด็กๆทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์กันค่ะ มีชื่อกิจกรรมว่า
ดอกไม้แย้มบานค่ะ ก่อนที่เราจะทำกันนะคะ เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยว่ามีอะไรบ้างนะคะ อ่ะหนึ่งน้ำ สองจานหรือกระมังนะคะ สามกรรไกร สี่สีเมจิก ห้าสีเทียน หกสีไม้ค่ะ ต่อไป กระดาษค่ะ กระดาษแบบรูปดอกไม้ค่ะสำหรับไว้ระบายสีนะคะ เด็กๆสามารถให้ผู้ปกครองปริ้นออกมาได้นะคะ ถ้าใครไม่สะดวกสามารถวาดแบบให้เด็กๆได้นะคะค่ะ สำหรับสีนะคะ เด็กๆสามารถเลือกใช้ได้นะคะว่าจะใช้สีเมจิกสีเทียนหรือสีไม้ตามที่เด็กๆมีที่มีอยู่ที่บ้านนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำเลยกันนะคะ Teacher ต้า
ได้ค่ะ
โอเค
ขั้นตอนแรกนะคะ อย่างที่ Teacher นิวบอกว่าเราจะนำภาพดอกไม้นะคะ ซึ่งเด็กๆสามารถปริ้นจากที่บ้านเองก็ได้ หรือว่าวาดเอง หรือว่าถ้าใครไม่วาดก็อาจจะให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยวาดก็ได้ค่ะ ต่อจากนั้นนะคะ เราจะระบายสีดอกไม้เหล่านี้กันค่ะ
อ่า Teacher นิวกับ Teacher ต้ากำลังช่วยกันระบายสีกันนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะว่าหลังจากที่ระบายสีเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะเป็นยังไง
อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะของ Teacher นิวระบายสี Teacher นิวเลือกสีเมจิกในการระบายนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะใช้กรรไกร ตัด
กรรไกรนะคะ จะเป็นกรรไกรปลายมนขนาดเล็กให้เหมาะสมกับที่มือของเด็กๆใช้นะคะ
ค่ะ
ต่อมาเราจะตัดดอกไม้ที่เด็กๆระบายสีกันเสร็จแล้วนะคะ ตัดเลย นี่ค่อยๆตัดนะคะ ตามเส้นสีดำไปเรื่อยๆเลยค่ะ นี่เด็กๆต้องใช้กล้ามเนื้อมือแล้วก็ตานะคะ ค่อยๆตามเส้นไปเราไม่ต้องรีบนะคะ ดอกไม้ของเราจะได้สวยแล้วก็ไม่โดนมือของตัวเองด้วยค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วเด็กๆก็จะได้ดอกไม้ที่ตัดแบบนี้นะคะ
ว้าว ของ Teacher ต้าเสร็จแล้ว ต่อไปก่อนที่จะให้เป็นดอกไม้แย้มบานนะคะ ที่เราตัดเสร็จแล้วให้เราพับทีละกลีบลงไปนะคะ ทีละหนึ่งกลีบปึ๊บ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เดี๋ยวเราก็จะได้แบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเราจะเป็นขั้นเตรียม
นี
น้ำนะคะ
่
อ่า ให้เด็กๆนำจานหรือกระมังมานะคะ แล้วนำน้ำเทลงไปอย่างพอประมาณนะคะ ไม่ต้องเทจนล้นเกินนะคะ อ่า เตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้ว
นี่ค่ะ แล้วก็ Teacher ต้ากับ Teacher นิวก็มีดอกไม้ที่ตัดไว้เรียบร้อยแล้วพับให้เรียบร้อยเลย เยอะๆเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าถ้า Teacher ต้ากับ Teacher นิวเนี่ยวางดอกไม้เหล่านี้ลงในถาดมันจะเกิดอะไรขึ้น
อ่ะ
อื
ว้าว
ม
ดอกไม้ของ teacher ต้าเริ่มบานออกมาแล้วค่ะ
นี่เด็กๆจะสังเกตนะคะ เมื่อกระดาษของเราโดนน้ำดอกไม้ของเราก็จะค่อยๆบานออกมาเห็นสีที่เด็กๆระบายนะคะ เป็นไงคะกิจกรรมนี้ก็ไม่ยากเลยแล้ว teacher ก็เชื่อว่าอุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยเด็กๆมีกันอยู่ที่บ้านอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอย่าลืมทำนะคะ นี่เดี๋ยว teacher ต้าจะนำภาพดอกไม้ดอกนี้ใส่ลงไปให้นะคะ ส่งไว้ในไลน์กลุ่มของผู้ปกครอง เด็กๆสามารถปริ้นออกมาทำกันได้เลยค่ะ
เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมเก็บขยะและอุปกรณ์เข้าที่ด้วยนะคะ วันนี้กิจกรรมวันนี้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่รอบหน้านะคะ ว่า teacher ต้ากับ teacher นิวจะเตรียมกิจกรรมอะไรมาให้เด็กๆนะคะ
สำหรับวันนี้ บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย